สวัสดีครับผมช่างเก่งพระประแดงครับ วันนี้ผมได้รับเชิญจากทางไดกิ้นให้มาตรวจเช็คสภาพแอร์ที่ติดตั้งมาตั้งแต่ปี 2016 และเราอยู่กันที่นี่ครับพัทยา สถานที่ที่เราจะไปนะครับคือโรงแรมที่ตั้งอยู่จากชายฝั่งทะเลเพียง 400 เมตรเท่านั้นครับ ที่นี่โรงแรมสยามแอทสยามกว่า 6 ปีที่คอยล์ร้อนถูกติดตั้งรับลมทะเลแบบเต็มๆ 24 ชั่วโมงคอยล์ร้อนจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปพิสูจน์พร้อมกันกับผมเลยครับ โอ้นี่คอยล์ร้อนที่ติดตั้งใกล้ลมทะเล 6 ปีเลยครับเนี่ยสภาพภายนอกก็ยังโอเคอยู่นะครับผมว่าให้ผ่านอยู่นะครับ ก็ยังมีกรดเกลือบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีสนิมเลยเดี๋ยวเรามาตรวจเช็คสภาพภายในว่าแอร์ทำงานเต็มประสิทธิภาพดีหรือเปล่าครับก็ดูจากสภาพภายในแผง PCB เนี่ยก็ยังใหม่อยู่เลยครับคราบฝุ่นคราบกรดเกลืออะไรไม่มีเลยครับเดี๋ยวก็จะเสียบเกจเพื่อเช็คแรงดันน้ำยาครับจากการตรวจเช็คน้ำยานะครับก็อยู่ในเกณฑ์ปกติแอร์ก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพเลยครับคอยล์ร้อนจากไดกิ้นเนี่ยทนทานจากลมทะเล 100% เลยครับ ซึ่งเคล็ดลับความทนทานของแผงคอยล์ร้อนอลลอยของไดกิ้น Micro Channel เนี่ยมาจาก Cat Protection งงใช่ไหมครับ งั้นเดี๋ยวผมจะอธิบายแบบภาษาง่ายๆให้ฟัง เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า Micro Channel Alloy ครับ มันจะทนทานไม่กร่อนง่าย คืออลูมิเนียมเคลือบทั่วไปเนี่ยถ้าเคลือบมันกร่อนลงถึงตัวเนื้อ ก็จะทำให้รั่วได้ง่าย แต่ของไดกิ้นเนี่ยผสมลงไปในเนื้อเลย เห็นไหมครับเนี่ยสภาพยังดูดีอยู่เลยเนี่ยขนาดอยู่ใกล้ลมทะเลนะเนี่ยไม่ผุไม่กร่อนไม่มีสนิมเลยครับขึ้นไปดูตรงนู้นครับนี่ครับสนิมเอ่ยมาจากลมทะเลไอเกลือทั้งนั้นเลยเนี่ยกัดกร่อนง่าย เพราะอยู่ห่างจากชายฝั่งทะเล 400 เมตรเท่านั้นเองแต่ของไดกิ้นเนี่ยไม่เป็นสนิมเลยสวยๆเลยครับ ผมตรวจแล้วผ่านครับ โดนลมทะเลยังไงก็รอด เดี๋ยวไปตรวจที่อื่นต่อครับ ที่ต่อมาที่ไดกิ้นเชิญให้ผมมาตรวจสอบสภาพแผงคอยล์ร้อนซึ่งเป็นบ้านของผู้ใช้งานจริงที่จังหวัดสมุทรปราการครับนั่นคือบ้านของพี่อีฟนั่นเอง พี่อีฟครับสวัสดีครับ
อ้าว สวัสดีครับช่างเก่ง เชิญครับพี่เชิญเชิญเชิญ
ขอบคุณครับ พี่อีฟครับคอยล์ร้อนของพี่อีฟเครื่องนี้ใช้งานมากี่ปีแล้วครับ
8 ปีแล้วครับช่างเก่ง
โอ้โหเกือบ10 ปีเลยนะครับเนี่ยแล้วเคยตรวจสอบสภาพแผงคอยล์ร้อนไหมครับ
สารภาพตามตรงก็ไม่เคยครับ
โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมเช็คให้ครับ
เป็นไงบ้างครับช่างเก่ง
ปกติดีทุกอย่างเลยครับทำความเย็นได้ดีค่าก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่พบรอยรั่วเลยครับ
ไม่คิดมาก่อนเลยนะพี่ว่าคอยล์ร้อนไดกิ้นจะดีขนาดเนี้ยนี่ผมใช้มาตั้งนานนะไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย
โอ้ต้องยกความดีให้ Cat Protection เลยครับเพราะคอยล์ร้อนอลลอยตัวเนี้ยเขาผสมสังกะสีกับทองแดงมาด้วยยิ่งทำให้ทนทานมากยิ่งขึ้นครับ
ช่างเก่งครับ สาเหตุที่คอยล์ร้อนมันจะรั่วมันจะแตกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรได้บ้างครับ
ก็อาจจะเป็นวัสดุได้นะครับอย่างคอยล์ร้อนของไดกิ้นตัวนี้เขาผสมอลูมิเนียมสังกะสีทองแดงจะทำให้ทนทานเป็นพิเศษครับและระบายความร้อนได้ดีซึ่งหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่าคอยล์อลลอยมันสู้ทองแดงหรือว่า copper ไม่ได้แต่จริงๆจากที่พิสูจน์กันให้เห็นด้วยตาวันนี้แล้วน่าจะเปลี่ยนความเชื่อของใครหลายคนไปเลยครับเพราะตัวอลลอยจากคอยล์ร้อนของไดกิ้นนี่คือทนไม่แพ้ใครเลย
แสดงว่าผมเลือกถูกแล้วนะครับที่มาใช้ไดกิ้นเนี่ยครับ
ใช่ครับ
ยังไงขอบคุณช่างเก่งมากเลยนะครับที่มาช่วย confirm ความคงทนของคอยล์ร้อนที่บ้านผมอะครับ
ยินดีมากๆครับผมหวังว่า การออกเดินทางตรวจเช็คสภาพความแกร่งของคอยล์ร้อนในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ผมช่างเก่งพระประแดงขอลาไปก่อนสวัสดีครับ